กดไปสามทีแล้วใช่ไหม มาตรงนี้ reset หนึ่งสองสามปั๊บ พี่จะมาเอา eto เริ่มดูอะไรนี่ ย่อหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามทุกคนครับและนี่คือซามูซามู กูขอละเสื้อบาซ่าดิ ไอเชี่ยคันโตน่า ใช่ไม่อยากได้คันโตน่าไม่ใช่สิ่งที่พี่ตามหาอ่าแล้วต่อไปลึกแน่เลยเชียวอันนี้มันช่องใหม่ช่องเก่าโดนแบนไปแล้ว เข้าใจไหมน้องเลิฟ <coughs> แล้วจังหวะนั่งคุยเผลอๆโดนกูไปดิ กูโดนมึงสาด โอ้โหลูก้าโมดิกรู้ได้ไงเนี่ยกูกำลังอยากได้นักเตะมาดริดพอดีเลย หนึ่งสองสามหวานเจี๊ยบตบมือต้อนรับซามูเอลพี่หน่อย คอเรอา มาทำแม่มึงเหรอฮะกูถามมึงหน่อยดิไอ้เหี้ย หัวข่วยซาด ติดตามกันหน่อยนะมันคือช่องใหม่ของพี่เข้าใจปะ โอ้เชด yes มาตัวแรกหลอกกูนี่ว่ามาไวอ่ะ พี่เห็นแวบๆบอกให้นับหนึ่งถึงห้าสามสี่ห้าอุ้ยเชี่ยหลุดไม่เป็นไรกูกดล็อกหลบอ่ะเรียกว่าล็อกหลบ เยสแม่ โอ้โหเชี่ยกูกดไปกี่ทีแล้วมึงให้ข่าวทั้งหน้าเลยเหรอไม่สนุกละสิในเจ๊เรามีงบอีกชั้นละนะ ตีดี ไอ้สัตว์กูไม่คิดว่ากูจะต้องมาถึงขั้นนี้กูคิดว่า eto ตัวเดียวมันไม่ใช่เรื่องยากไอ้เหี้ยนี่ กวนตีนกูจัดไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์สัตว์หมา มีอะไรแอบอยู่ข้างในหรือเปล่านะ ห่วยเหี้ย เชียซ่ายัดมา ไอ้สัส ไอ้เชี่ยมันขาวจั๊วขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้เหี้ยฟีเจอร์เหรอ ซามูหรือว่ากูเรียกไอ้เหี้ยนี่กูไม่ใช่เอามึงนะซามูนะกูหมายถึงซามูเอล eto นะ ไอ้เหี้ยนี่เอาอะไรมาซามูอาอาเฮฮาว่าเหี้ยอะไรเนี่ยมึงหล่อนหรือเปล่าเนี่ย กูจะเอา eto กูว่ามึงอาจจะเข้าใจผิด เบเซม่าเหรอไอ้เหี้ยเห็นหน้าไม่เหมือนจัดไอ้สัตว์ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยติ๊ด ไอ้เหี้ยมันเล่นกูอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ น้องเริ่มกดติดตามกันไปด้วยพี่เริ่มอารมณ์ไม่ดีละไอ้เหี้ยดูอยู่แล้วใครไม่กดติดตามนะ กูขอขวดโอ้โหตีดิกกูเกลียดเสียงตีดิกนี่มากไอ้เหี้ยนี่ใครแม่งแอบดูแอบแช่งแล้วไม่กดติดตามนะ เดี๋ยวบล็อกแม่งเลยไม่ให้ดูละ อย่างนั้นกดติดตามไว้หน่อยละกันนะน้องๆไอ้เหี้ย eto กูมาหรือยังนะ หวังว่า มันจะเพียงพอแล้วนะ อย่าเสื้อขาวแดงนะไอ้เวนกูขอเสื้อแบบน้ำเงินดำๆเยสแม กดแบบไม่ต้องพูดแบบนิ่มๆพอ อุ้ยเชี่ยกูเหลือแค่สองทีนี่หว่าไอ้สัสโอ้โหหลวงพี่เดมาทำไมซ้ำซ้อนมาเนี่ย พอกันที ขอลองทีละแบบประหยัดดิ ถ้ามึงมาภายในแปดทีเนี้ยหายกันกูไม่ไม่โกรธไม่เกลียดมึง ให้กู ใช่ พึ่งตามมาจาก น้องชายทุกคนดูและนี่คือสูตรล่าซามูเอลเอโต้ กดนี่เมื่อไหร่คนชอบไปกดตรงทองตรงอะไรนี่ไปกดมุมขวาล่างนี่น้องชายกดแบบเบาๆบางๆแบบฉลับฉลับให้มันระบบมันจับไม่ทันนะ หวานเจี๊ยบ ข้างในทองด้วย ดูเลือกตัวได้เลยนะ eto ด้วยนะ ไอ้เชี่ยมันรู้ได้ไงวะว่ากูอยากได้ eto แม่งไอ้เชี่ยนี่ ไม่ใช่หมายถึงสูตรนี้นะกูหมายถึงมึงรู้ได้ไงมึงถึงเอาไว้อันสุดท้ายนะกูไม่เข้าใจ มันมีระบบตรวจจับคำพูดกูปะว่ากูอยากได้ eto เนี่ย อุ้ยไอ้เชี่ยใครปิดไฟมืดตึ๊ดเลยเย็ดแหมสัสโอ้โห เหลือ standard ไว้บ้างก็ได้มั้งไอ้เหี้ยโอ้ยท็อปเย็ดแหม